ใครจะทำหนังตำรวจได้ดีเท่าตำรวจ แล้วตำรวจคนไหนทำหนังได้ดีเท่ากับตำรวจที่กล้าลาออกจากตำรวจมาทำหนังตำรวจ งงไหมถ้างงอ่ะให้กลับไปฟังอีกรอบนะถ้าผมพูดกับเหมือนเดิมนะผมก็งงเหมือนกันมาเดี๋ยวพาไปดูเจ้าของผู้กำกับหนังโจโซเชียลมาหาผมที่เต็นท์แล้วมันก็ทำแตกด้วยนี่โอ้ วาด เสียเงินป้ายละ14,000ป้าย ยังเหลือเลย2ป้าย วาดเท่าไหร่นะ วาด2 อาทิตย์3 อาทิตย์ค่อยเสร็จ ขี่ไปโปรโมทได้แค่วันเดียว แตกเจอสะพานแต่งเข้าไปกับสะพานขับรถแต่ง <laughs> ตำรวจแต่งเจอสะพานขับรถแต่ง ป้ายแตกเลย มาสารภาพใช่ไหม
ครับสวัสดีครับเฮีย
ได้ยินไหมที่ผมพูดเมื่อกี้นี่
แอบได้ยินนิดหน่อยครับ
เอานี่แหละ
ทำไมครับ
แต่ป้ายก็ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าอะไรเพราะผมเจอเพชรแล้ว
โอ้โห
โจนี่ผมบอกเลยว่านี่คือเพชรแท้นะผมคือคนโชคดีนะ
อ่า
ที่ผมเป็นคนเจอ
ครับ
เอาถ้าโจไปตกอยู่ในมือนายทุนคนไหนนี่นายทุนคนนั้นรวยแน่เลย
ถูก
ผมนี่โชคดีเจอโจเอง
รวย รวยเลย
<laughs> หมดเยอะ
เลยแต่เขือ
เดี๋ยวก็รวย
เหลือแต่เขือรวยแต่เขือ
จริงโอ้โหพอมาได้ดูหนังตอนแรกก็
ครับ
ตอนเห็นแค่คอนเทนต์ก็ยังไม่เท่าไหร่นะพอมาเห็นหนังหนังตัวอย่างหนัง ตัวจริงบ้างที่ผมได้ดูประมาณ 70% นะ
ครับ
โอ้เพชร เขาสื่อมาผมเป็นคนชอบหนังพอดูหนังตัวนี้เข้าไปแล้ว ของแท้ว่ะตอนแรกยังแบบว่ายังก้ำกึ่งพอได้มาดูแล้วนี่ของแท้เพชรแท้เลยนะ
ใช่ ไม่ใช่เพชรในตมด้วยนะเฮีย
เป็นอะไรครับ
เพชรในขี้เพชรในขี้
ควักผมควักออกมาเลยนะ
ควักออกจากขี้แล้ว
ผมควักจากขี้เลยนะ โชคดีเป็นที่
เอาขึ้นมาล้างเอาขึ้นมาให้โอกาสเพชรให้ได้เฉิดฉาย
ขนาดแค่ตัวอย่าง <laughs> แค่ตัวอย่างนะดูจากคอมเมนต์นะมีแต่คอมเมนต์ดีๆนะในกระดาษคอมเมนต์อยู่ไหนละเดี๋ยวผมไปเอารอนี่แป๊บนึงรอนี่
โอ้ ผม
เพชรรอก่อนเพชรรอก่อน
<laughs> มีโพยด้วย ครับเพชรนั่งรออยู่ เพ <laughs> ชรแต่งครับเพชรแต่ง เพชร งาม
นี่เลือกมาแค่นิดเดียวไม่ได้เลือกมาเยอะ
ครับ โอ้
อย่างเช่นผมชอบนี้สุดเลย
ครับ มียัง
นี่คอมเมนต์นี้
เขาว่ายังไงบ้างครับเฮียเขาว่ายังไงบ้างอันนี้คือของแท้นะไม่ได้ไปพิมพ์เอามาเองใช่ไหมเฮีย
ลองดู ใช่ไปดูได้เลยในมี
ไม่ใช่หน้าม้าด้วยนะ
โอ้ก็ดูสิหน้าม้าได้ไงขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะใน
นักแสดงดาราเหรอ
ไม่ใช่ครับ ไอ <laughs> ยอดวิวในเมเจอร์ กับ SF
อ่า
ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะหนังเราคนสนใจเยอะมากนะ
ใช่ไหมครับ
SF นี่ไม่ใช่ก็ประมาณ2 ล้าน ใน Facebook นะ
ครับ
ในเมเจอร์น่าจะล้าน3ล้าน4
แตกร้านเยอะ
แล้วคราวนี้ในอะไรใน TikTok
ครับ
ของเมเจอร์3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่า
วิวแต่
ครับ
ลองไปดูอันอื่นนะไม่หลักหมื่นหลักพัน
ครับ
หลักแสนแต่อันนี้หลักล้านหายาก
ธรรมดาครับหนังแต่ง ธรรมดาครับ
เอาลองมาดูคอมเมนต์
อันนี้คือคอมเมนต์ดีไม่ดีเนี่ยเอามาอ่านให้ผมฟังเนี่ยฮะเฮีย
ดีดี
ดีใช่ไหมครับ
ดี คิดได้ไงใครพามึงคิดวะ
ใครพูด อ๋อคุณวีสุวีเนี่ยนะคิดได้ไงนะคือเขาชมหรือว่า
เอาลองดู
คิดได้ไงใครพามึงคิด เขาแค่คิดได้ไงเฉยๆก็ จะถามจริงจังไหมครับเนี่ย
จริงจังจริงจัง
อ๋อคิด
คิดได้ไง
ก็นั่งคิดนะ นั่งคิดไปคิดมาก็คิดออก
อ๋อ
ก็คิดได้ไงก็คือมันแทบจะไม่ได้คิด
เพราะมันมาจาก
มันมาจากเรื่องจริง
ตัวตนจริง
มันแค่ผมหยิบเอาจากจุดนั้นเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เอาเข้ามาแล้วก็แต่งเข้าไปให้มันแซบขึ้นไปอีก ก็คือใช่ครับส่วนใหญ่ก็คือเรื่องที่เราเจอกันทุกคนเคยเจอทุกคนเคยผ่านแน่ๆใช่
ทั้งประชาชนทั้งตำรวจที่เคยเจอมา
ใช่ครับและตัวละครที่มันเดินเรื่องก็คือ ใช่ครับประมาณนั้นครับก็ไม่ได้คิดเยอะเลยเพราะว่า
แค่เอาเรื่องจริงมาตีแผ่
เอาเรื่องจริงมาตีแผ่
ให้มันสนุกขึ้น
ครับ
นี่ผมชอบคอมเมนต์นี้ที่สุด เป็นหนึ่งเรื่องที่อยากทำให้กลับเข้าโรงหนัง
อันนี้ใครนะคุณสมศักดิ์นะ
สมศักดิ์
เป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้อยากกลับเข้ามาโรงหนัง แสดงว่าเขาเคยไปแล้ว
ถูกจริตเขา เคยไปแล้วแล้วก็นะ
แล้วเขาก็กลับบ้าน <laughs> แล้วเขาก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนังเรา
บางคนก็พิมพ์บอกว่าอะไรนะ
ครับ
10 กว่าปีแล้วไม่เข้าโรงหนัง
โอ้
เป็นเรื่องนี้แหละ
เพราะว่า ไม่มีตังค์ เพิ่งเก็บตังค์ได้ไง
ขอเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมโอนให้
ใครไม่มีตังค่าตั๋วนะครับบอกเฮียเล่ได้เลย ตอนนั้นเฮียบอกว่าจะทำยังไงนะให้หนังมัน1,000 ล้านนะไม่ใช่
ผมจะขายตั๋วละ500 ล้าน
ขายตั๋ว100 ล้าน
ผมกับเมียจะซื้อคน
ฮะคนละใบ
ละใบก็ได้1,000 ล้านแล้ว
<laughs> ฉลาด สุดยอดครับสมแล้วที่เป็น
สมแล้วที่หลอกง่ายขนาดนี้
เอามีอีกไหมนี่เฮียโอ้โหนี่พอร์ตดีมาก เนี่ยพอร์ตดีมากก็คือไอ้ที่ดูดอยู่อันเก่าอะไม่ค่อยดี ได้ชาร์จแบตบ่อยมา
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่พอร์ตหนัง พอร์ตหนังไง มันใช่เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรมาขายมากกว่าถ้าเราไม่เอาพอร์ตมาเพราะว่าการผลิตเราอาจจะสู้ในเมืองเขาไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่าไอเดียเราสู้ได้ก็เลยเอาเรื่องเอาพอร์ตนี่แหละเอาเข้ามาช่วย
มันไม่หลายๆคนบอกว่าที่คอมเมนต์นะหลายๆคนบอกว่าเป็นพอร์ตที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนหนังไทยยังไม่เคยมีใครทำพล็อตเรื่องแบบนี้มาก่อนนะ
ครับ
ใช่ไหมเป็น
เนี่ยอันนี้ก็พล็อตเรื่องน่าสนใจนะครับอยากสนับสนุน
เยอะ
ใช่ครับเพราะว่าเท่าที่เห็นก็ สุดยอดไอเดียอย่างเงี้ยครับ
อืม
ชอบพล็อตวันนี้ที่รอคอยพล็อตใหม่ๆออกมาแล้ว
อืม
ใช่ต้องลองพล็อตตัวนี้เปลี่ยนหัวได้
นี่แหละ ใหม่ๆ
<laughs> เปลี่ยนหัวได้เร็วอยากให้ถึงวันที่21เร็วแล้วอย่างเงี้ย
มันเลยมาแล้วนะ
ยังไม่ถึง21ไหน
ตุลา
<laughs> ตุลา
<laughs> โอเคมึงจะได้เรื่องให้สองคนมาอยู่ด้วยกัน
เอารางวัลไปเลยความคิดโคตรดีเนี่ย
อืม
เห็นไหมโอ้ทำไมเฮียแคปมาแต่อันดีๆเลย
เอาก็อันไม่ดีมันเยอะ
<laughs> อันไม่ดีมันน้อยปริ้นไม่พอหมึกหมดก่อนขอโทษทีก็เลยได้เจอแต่นะอันดีๆ อันนี้อะไรนี่นายกแต่ง ก็มีมาแล้วตำรวจแต่ง จะมีไม่ได้หรอประเทศกูมี
เดี๋ยวเจอภาคต่อไปเรา
นายกแต่งภาคต่อไปผมทำอันนี้เลย
อะไร
รัฐบาลเอกชน
เอาใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ห้ามใหญ่กว่านี้แล้วนะ
พอแล้ว <laughs> พอแล้วไม่ใหญ่กว่านี้แล้วเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าใหญ่กว่านี้ หนังเขาก็ไม่ค่อยแบนแล้วจริงๆไอ้ที่กองเซ็นเซอร์ครับ เดี๋ยวนี้เขาคือถ้าพอร์ตมันถ้าเราไปทำเรื่องไม่ดีกับตำรวจเขาก็จะ กองเซ็นเซอร์เขาก็จะไม่ได้เกี่ยวกับกองเซ็นเซอร์เขาก็จะปล่อยผ่าน แล้วก็ให้ตำรวจเขาไป ฟ้องเราเอา ให้เป็นหลักฐานให้เลย ใช่เขาพูดจริงๆจริงๆกองเซ็นเซอร์อ่ะ ก็ไม่แบนไม่หลัดหรอก
เอาแต่เราก็พูดในก็ทำในพื้นฐานของความเป็นจริง
เขาก็ ใช่ครับแต่เราทำให้เสื่อมเสียไหมล่ะทำให้เสื่อมเสียไหมล่ะเขาก็ถามแค่นี้
ทำเป็นจริง มันก็
<laughs> ไม่ได้เสื่อมเสียเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร
ใช่แต่ก็เห็นใจบางทีก็เห็นใจใครรู้ไหม
ครับ เห็นใจใครครับ
เห็นใจตำรวจดี เพราะตำรวจดีๆก็มีเยอะแยะบางที
โอ้โหเยอะ
ตำรวจบางทีก็แต่ก็ทำใจนะต้องปวดใจหน่อยนึงนะ
แต่ลาออกไปแล้วครับตำรวจดี
เอาหมดแล้วเหรอ
ตำรวจโจ ลาออกไปแล้ว
เหลืออยู่นั่ง
เหลืออยู่ครับจริงๆมันมีเยอะเพื่อนผมเนี่ยเป็นตำรวจ
เหลือ ลองเล่าให้ฟังหน่อย
เพื่อนผมเป็นตำรวจก็เยอะที่แบบทำงานแบบผมเห็นเขาทำงานให้โอ้คือฝึกฝนไม่หยุดเลยอ่ะ มีอาวุธอะไรเต็มไม้เต็มมือเขาฝึกซ้อมตลอดครับ ตำรวจผม <laughs> ตำรวจเพื่อนตำรวจเพื่อนตำรวจเพื่อน
ก็คือบางทีถ้าตำรวจดี ก็ ยังไงมันก็เยอะแต่เนี่ยก็เราจะท้อนตำรวจไม่ดีก็มีเอามันต้องพูดความจริงนี่เราจะท้อนให้ถึงตำรวจไม่ดี
ตำรวจ
นี่
ตำรวจไม่ดีใช่ครับ
ตำรวจไม่ใช่ว่าตำรวจทุกคนเป็นอย่างนี้นะเราจะกำลังแสดงให้ถึงว่าตำรวจในประเทศนี้ที่ไม่ดีก็มีเป็นแบบนี้ก็มี
ใช่ครับก็
ไม่ใช่ทุกคน
ครับ ก็คือเราจะได้สะท้อนให้เห็นว่ามันไม่ดีแล้วมันกระทบกับชาวบ้านได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมอยากเนี่ยกระตุ้นอยากให้ตำรวจเราทำงานมีแต่ตำรวจดีๆ <laughs> ไม่อยากให้มีตำรวจไม่ดีหรือให้มีน้อยตำรวจไม่ดีอ่ะ
มีน้อยที่สุดว่าให้ไม่มีอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะ
ไม่ใช่ครับ
ทุกอาชีพทุกๆวงการจะมีทั้งคนดีและไม่ดี
ใช่ถูกต้องครับเฮีย แต่ก็ไม่อยากให้มันไปซีเรียสอะไรกับตรงนั้นมากก็คือผมอยากให้ มันเป็นเรื่องแต่งนะมันเป็นเรื่องมันก็เป็นหนังนะครับ
เอางี้ดีกว่า
มันก็เป็นหนังถึงแม้ว่าจะมาเรื่องจริงจากเรื่องจริงก็ตามแต่
โรงพักไหนผมอยากเหมาโรงให้สัก2 รอบโรงพักไหนอยากดูหนังเรื่องนี้ ใส่ชุดตำรวจไปดูผมเหมาโรงให้เลยนะ
เฮ้ย ดีนะเนี่ยเฮียเราทำโปรโมชั่นไหมล่ะแต่งเครื่องแบบ
ใส่ชุด ใส่ชุดตำรวจ
ใคร แต่งเครื่องแบบก็
ลดให้ครึ่งหนึ่งเหรอ
ลดให้ครึ่งหนึ่ง
จาก500 ล้านเหลือเท่าไหร่
ตั๋วอะไร500 ล้านเนี่ยตั๋ว
เอาอยากได้
100 200เอง
200สมมติว่าตั๋ว200ใส่ชุดตำรวจเหลือ100นี่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ดีไหม
ดีดิ
แต่เราต้องไปคุยกับโรงก่อนดิ
ได้
ใช่ไหมเดี๋ยวลองไปคุยกับโรงดู
เดี๋ยวลองคุยเผื่อมีโปรโมชั่นนี้ครับ
หรือโรงพักไหนติดต่อเข้ามาว่าโอ้อยากไปเบิ้งนะครับแต่ว่าไอเหมาโรงตำรวจโรงพักนี่เหมาโรงให้เบิ้งนะครับเอาช่างมันไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ อ้าว ไม่ใช่แล้ว เอามันมีอันยาวๆอันนึงไม่อ่านนะเนี่ยเฮีย
เอาอ่านให้ฟังหน่อย
เอาอ่านให้ครบสิโอ้โห
สายตาผมสั้น
ถึงจะเป็นเรื่องฮาฮาตลก แต่เรื่องนี้มันแฝงคำว่าตลกร้ายนะ วัยรุ่นอีสานสมัยนี้ติดยากันเต็มเลย บางทีติดตั้งแต่13ปีม.1 นะ13ปีนะเมื่อก่อนพักเที่ยงพากันเตะบอลทุกวัน เตะบอลทุกวันนี้อย่า แต่พักเที่ยงเลยบางคนก็ไม่ไปโรงเรียนบางคนไปเอาแต่ยาไปขาย โดนจับก็ถือว่าเป็นเยาวชนสุดท้ายก็ออกมาบาง คนคิดได้บางคนก็ ทำแบบเดิมจนอายุครบ20ปีก็เข้าบ้านใหญ่
อืม
นะ
นะ
เอาประสบการณ์ผมไหม
อ่า
ผมขายตั้งแต่ม.2 เนี่ยผมรู้จักมันแล้วยาบ้า
อืม
ผมซื้อมาขายแล้ว
อืม
ผมไปวิ่งเอาแถวกับประธานห้างนะก็ <laughs> ห้างเกมมาแหละ <laughs> รอบเดียวกันนั่นแหละ
คนที่เม้นนี่ลูกค้าพี่โจ
ก็น่าจะใช่ เอาอันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าผมคิดว่ามันแย่จนแม้กระทั่งเด็กเนี่ยเยาวชนของเราเนี่ย ผู้ใหญ่ไม่เห็นหรอกยาบ้าอยู่ไหนผู้ใหญ่มันหูจักความแล้วมันบอก
อืมมันมาเสพแล้ว
คนโตมันไม่เสพแล้วคนโตมันไม่ไปยุ่งแต่เด็กน้อยกำลัง โตเนี่ยกำลังเห่อหมอยเนี่ยแล้วแบบอยากรู้อยากลอง
แล้วราคาเท่าไหร่เอง
ใช่ราคาเท่าไหร่เองใครจะไปคิดว่ามันจะถูกกว่าเหล้าขาวอ่ะทุกวันเนี้ย
จาก เมื่อก่อนนะแพง
โอ้300ไปแล้ว
โอ้เสียดายผมเสียเปรียบอะตอนมันแพงๆนะผมเสียดายขาดทุนรู้สึกขาดทุนนะตอนเราเล่นนะ
ยังไงเฮียก็เคยเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้ว
<laughs> ตอนเราเล่น 300-400ตอนนี้แม่งตอนเลิกเล่นเหลือ30 บาทเอ้ยเสียดายเด้
นั่นแหละ
<laughs> ตอนนี้ก็ละถึก
<laughs> ไม่เอานะอันนี้คือผมอยากให้มันเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี
อ่า
ก็
เอาต่อ
ต่อก่อนดีกว่า
ถึงไหนละ
ถึงอายุครบ20ก็เข้าคุก
อ่า อืม
นะตำรวจทุกวันนี้ก็เลี้ยงเด็กเอาไว้ทำผลงานจับแต่รายเล็กรายใหญ่ไม่จับ ที่ผมกล้าพูดเพราะผมก็เด็กบ้านนอก ถึงจะเนี่ยอันนี้จับแต่รายเล็กรายใหญ่ไม่จับเนี่ย
อืม
อันนี้จริงไหมเฮียว่า อ่ะไม่รู้เนาะไม่รู้
ไม่จำ
ที่ผมกล้าพูดเพราะ ผมก็เด็กบ้านนอกถึงจะไม่ได้เข้าไปลึก แต่ก็เคยพัวพัน ทุกวันนี้หลุด อ้าวหลุดแล้วทุกวันนี้
หลุดไปว่าอะไรบางคนไม่เข้าใจ
โอ้ไม่ใช่หลุดมาได้
อ๋อ
<laughs> ทุกวันนี้หลุดมาได้โคตรมีความสุขสมัยก่อนแค่เห็นรถกระบะสี่ประตูวิ่งก็หลบแล้วนาน
อืม
อย่านะ ไอประเภทนี้กลัวรถกระบะสี่ประตูกระจกมืดๆผมเนี่ย
อืม
ก็สมัยนั้นก็กลัวเหมือนกัน คือมันจะเป็นรถสืบรถตำรวจหรืออะไรแต่ว่าไม่ใช่หรอก รถชาวบ้านนี่แหละ
ระแวง
มันหลอน
อืม
ครับ นั่นแหละมันใช้ชีวิตลำบากครับฝากถึงคนที่แบบยังเสพอยู่ยังพัวพันอยู่ คือปัญหาเนี้ยผู้ใหญ่เขาไม่ได้มองเห็นหรอกแต่คือมันจริงๆแล้วมันกระทบกับวัยรุ่น
คือ
เด็กหัวเลี้ยวหัวต่อครับ
มันถูกจนว่ามันเขาลองกันได้ง่ายมันหาง่ายด้วยไหมหาง่ายกว่าเมื่อก่อนไหม
ง่ายเลยครับเอาไหมล่ะ <laughs> เอาเม็ดไม่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้อันนี้เฮียอันนี้ดีนะ
อืม
ก็คืออย่างน้อยก็คือเขากล้าที่จะเอา
เขาเข้าใจ อืม
เรื่องของเขามาเผยแผ่มา สะท้อน เพราะว่าเอาจริงๆผมว่าเด็กสมัยนี้ยังมีอีกเยอะ ที่เสพกันอยู่ แล้วทำไมมันถึง ทำไมถึง แก้ไม่ได้สักทีอะปัญหาเนี้ยเฮีย
ก็มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร
เราไปซื้อมาไหมเฮีย เราไปซื้อมาให้หมดเลยไหม
หาแต่คุกให้กู <laughs> ใจเย็น
แล้วก็ทำลายทิ้งไง
เอาอ่านคอมเมนต์นิดก่อนผมสายตาสั้นนิดนึงนะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นหนังสั้น
ใกล้ไป สั้น สั้นไป
เอาไปเอามาคิดได้ไงเป็นอะไรภาพยนตร์
เนี่ย
น่าดูนะ
ให้ผมอ่านให้ไหม ลำบากขนาดนี้
เอาเนี้ยเมื่อก่อนจากเป็นแค่คอนเทนต์เป็นหนังสั้นคอนเทนต์
ครับ
ตอนนี้เป็นภาพยนตร์แล้ว
ใช่
แล้วต่อไปล่ะถ้าเกิดว่ามันดีมันคนเห็นด้วยล่ะถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ
นะ
แล้วมีองค์กรตำรวจแต่ง ตำรวจเอกชนขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ครับ อ้าวก็เยี่ยมเลยเลย ผมเนี่ยจะเป็นผู้กำกับเอง แล้วก็ทำเพื่อประชาชนจริงๆหมายถึงว่า
อ่า
เหมือนกู้ภัยอะแหละถ้าผมมองนะแต่คือให้การช่วยเหลือที่รวดเร็ว
อืม อืม
แล้วก็ เดือดเนื้อร้อนใจอะไรคือ จะต้องช่วยให้จนสบายใจอะ
อืม
ไม่ปล่อยปละละเลยอันเนี้ย โอ้ย
แล้วคิดว่ามันจะแพงกว่าไหมค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายไหม
ก็ ต้องไปดูในหนังนะในแนวคิดผมมันมีในหนังแต่ว่าสำหรับผมแล้ว
อืม
มันก็เป็นอีกทางเลือก
เหมือนโรงพยาบาลทำไมไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วมันแพง
เหมือนโรงพยาบาลนะ อ่ะ
คืนนึงเท่าไหร่เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่น
ครับ
ป่วยเฉยๆนะเป็นไข้เฉยๆนอนโรงพยาบาลเอกชนนะเป็นหมื่น
อ่ะ
เหมือนโรงเรียน
อ่ะ
นานาชาติเทอมละ10
อ่ะ
ล้านก็มี
ใช่
เขาแย่งกันเข้านะบางทีจำกัดนะคนมาสมัครเยอะไปนะ
ถูก
โรงพยาบาลรัฐที่ไม่เสียตังค์
ใช่
ก็ไม่มีใครอยากเข้าก็มี
นั่นเห็นไหม
เห็นไหม ไม่เกี่ยวถ้าโรงพยาบาลถ้าอะไรนะถ้าตำรวจเอกชน ค่าแจ้งความแพงแต่ว่ามันรวดเร็วแล้วมันทันใจแล้วมันได้ความถูกต้องขึ้นมาล่ะ
อ่า อ่า
ยอมจ่ายไหม
อ่า
เอาสมมติว่ามีการโกงขึ้นมา71ล้านน่ะ
อ่า
มาแจ้งตำรวจแต่ง
อ่า
ค่าแจ้งความก็ค่าใช้จ่ายมัน2 ล้านแต่ไปโรงพยาบาลรัฐล้านหนึ่งเอ้ย
ไปโรงพัก
โรงพักเอกธรรมดา
ไม่ได้เสียตังค์ก็ได้
ไม่เสียตังค์แต่ไม่ทำสักที
ไม่เสียตังค์ไม่ทำสักที
สมมติไม่ทำสักทีหรือมันช้า
ใช่ ยากอีก
เอาไหนเลือกเอา
เพราะว่าการที่คุณจ่ายมาเนี่ย ไอองค์กรตำรวจแต่งเขาก็เอาไปพัฒนาหมายถึงว่าเขาต้องมีบุคลากรเหมือนโรงพยาบาลเอกชนเขาก็ต้องมีหมอดีๆที่โรงพยาบาลไอที่โรงพักเอกชนก็ต้องมีบุคลากรดีๆ
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง ใช่
ที่ตั้งใจทำงานให้
แล้วเราได้เงินมาเราก็ต้องไปเสียภาษีเพื่อพัฒนาชาติ
ถูก
แต่โรงพักนั้นเกิดจากการเอาเงินภาษี ไปจ่ายเงินเดือนนะ
ปะ ไปเอาเปิดจริงๆเลยไงปะลองดูปะ
เอาจริงไหมเอากลายเป็นพัฒนาชาตินะชาติได้อะไรได้รายได้นะ
เอาสิเอาต่อยอดจากในหนังเนี่ยเอาให้มันเกิดขึ้นจริงๆเลยเฮียเอาไหมล่ะ
แต่
<laughs> เอา
ก็ไปดูหนังก่อนว่าอยากให้มันมีไหม
ครับ
ไปดูหนังก่อนถ้าอยากให้มันมีก็ค่อยนั้นเอาค่อย save ตำรวจแต่งขึ้นมา
และ ใช่
นั่นเป็นอะไรแฮชแท็กขึ้นมา <laughs> save ตำรวจแต่ง
save ตำรวจแต่ง
เดี๋ยวก่อนจะไป save เสียเลย
save เสียเล่นะสักหน่อย เดี๋ยวภาค2เราทำรัฐบาลเอกชนนะ
เอาเราก็พูดความจริงเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใครเราพูดความเป็นจริงไง นะ
ครับเฮีย
โอเคพอแล้วนะเดี๋ยวหลักฐานมันเยอะแล้ว
พอแล้วเฮีย หลักฐานเยอะเอาพูดคุยกันเพียงแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมว่าประเด็นมันเยอะเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปดีกว่าเนาะครับเฮีย
ครับ โอเค
ผมก็นอนไม่ค่อยหลับแหละช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ลุ้นกับคนเจ้าของเงินอยู่ <laughs> ไม่หรอกแต่ผมมั่นใจนะ
ว่า
ว่าหนังพันล้าน
เขาก็บอกแล้วไงผม
เพราะผู้กำกับพันล้ำ
ตรวจเยี่ยวผู้กำกับหน่อย
<laughs>
โอเค
ครับผม
ขอบคุณเดี๋ยวมาวันหน้าเดี๋ยวตอนหนังเล่นก็มาดูกันอีกทีนึงตอนท้าย
ครับ เนี่ย ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับฝาก FC เฮียเล่นะครับ เข้าไปดูหนังนะครับ21พฤศจิกายนนี้นะครับผม4วันอันตรายครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตั้งใจนะ เอาพูดเรื่องสาวให้ฟังหน่อย
ครับ โอ้ยเรื่อง
สาวกับคำเกียรติศรี
มันก็จะไม่จบอีกยาวอีกคลิป
เอาว่าเราตั้งใจจริงไหม
ตั้งใจจริงครับคือซาวเนี่ยผมวิ่งไปทำที่กรุงเทพ กับ Banana Sound Studio เขาผลิตหนังเขาทำให้ ล่าสุดธี่หยด700 ล้านเนี่ย ก็คนเดียวกันเลย
ที่ทำซาวให้เรา
ที่ทำซาวให้เราเนี่ยขุนพันธ์ โฟคิง
โอ้โหแต่ละเรื่อง
ทำโอ้โหของเจโชดาราระดับโลก
ไม่ แต่ละเรื่องที่มึงทำ
<laughs> นั่นแหละเขามาทำให้หนังตำรวจแต่งและไม่ใช่ว่าเราไปจ้างเขานะ เฮีย คือ
ตอนแรกจะไปจ้างแหละ
ตอนแรกจะไปจ้างแหละ
แต่ว่ามัน
ใบเสนอราคาออกมาแล้วมันแพง
ตกใจ
ตกใจละเกือบล้านอ่ะแค่ค่าทำซาวอ่ะเกือบล้าน
แล้วเป็นไงคราวนี้
คราวนี้ผมก็โทรไปปฏิเสธเขาบอกว่าผมไม่ ไม่มีเงินจ้างนะครับ ขอไว้หนังเรื่องหน้าแล้วกัน
อืม
พี่ต่อยบอก โหไม่ได้โจพี่อยากทำงานกับโจมาก
อืม
ก็เลยสุดท้ายคุยกันขอร่วมทุน
อืม
ไม่เอาตังค์สักบาทกับการตรงเนี้ยอยากลงทุนด้วย
อยากลงทุนด้วยแต่ลงทุนแต่ทำเป็นการทำ sound แทน
เป็นการทำ sound แทน
แล้วแกต้องมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้ต้องได้เงินแกเลยกล้าทำ
ใช่สิครับ ถ้าไม่งั้นเขาจะกล้ามาเอาเปอร์เซ็นต์กับเราเหรอ
อืม
เนี่ยขนาดนั้นเลยขนาดระดับนั้นแล้วครับ งานเขาก็ไม่ใช่น้อยๆครับ
อืม
แล้วเขาจะอยากมาเล่นกับเราทำไมถ้าของเราไม่ดีจริง
แล้ว แล้ว อืม
ครับ
แล้วเขาจะมาเสียเวลาทำทำไมเขาทำหนังเรื่องอื่นได้เงินเป็นล้าน
ใช่
เออ
อันนี้ไม่ได้สักบาท
อืม
<laughs> ณตอนนี้ไง
เออแล้วตอนนี้
ณตอนนี้ไม่ได้สักบาท
เขากำลังลงทุนอยู่
แต่ผมคำนวณให้เขาแล้ว
เออ
ว่าเขาได้เกินกว่าที่เขาควรได้ทีแรกอีก เพราะหนังผมมันพันล้าน
พันล้านเขาก็เท่าไหร่อ่ะถ้า5%ก็เท่าไหร่
โอ้ย 5% ก็5 ล้าน
500 ล้าน50 ล้าน
50 ล้านนะ
โอ้โห
จากที่จะต้องจ้างผมว่าเปลี่ยนดีกว่าไปฉีกสัญญาเอา จ้างเขาดีกว่า <laughs> ถ้าจะเสีย50 ล้านขนาดนี้
<laughs> โอเคครับผมอ่ะบางเรื่องก็สนุกบางเรื่องก็จริงจังเนาะโอเค
ครับ ครับอยากให้สนุกครับแล้วก็จริงจังไปด้วยมันเหมือนหนังผมนี่แหละครับ
เออ อืม
เจอกันครับตำรวจแต่งครับ
21 พฤศจิกายนนี่
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ